สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมอ่ะตอนนี้เว็บไซต์ของเรานะครับก็มี การปรับโฉมใหม่นะครับมีคอนเทนต์มากมายที่น่าสนใจนะครับผมก็ มีบทวิเคราะห์วิจารณ์มากมายนะครับหลายๆลีกแล้วก็นอกจากนี้ ยังมีพวก guideline นะครับในเรื่องของสกอร์สูงต่ำแล้วก็มีเรื่องของเตะมุมด้วยแล้วก็อีกมากมายนะครับเรียกได้ว่าครบวงโคจรเลยนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับผม อาวันนี้นะครับก็มาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับในวัน พฤหัสนี้นะครับยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม ก็ถือว่ามีหลายคู่เลยที่น่าสนใจนะครับในรายการ ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็เตะกันมากมายนะครับหลายสิบคู่เลยนะครับผมคัดมาแล้ว สองคู่ด้วยกันนะครับ อ่ะไปดูที่คู่แรกก่อนละกันนั่นก็จะเป็นเกมระหว่างอิสตันบูลบาซักเซเฮียนะครับก็จะเปิดบ้าน เจอกับมาคาบี้เนตันยา นะครับจากอิสราเอลนะครับก็ราคาคู่นี้นะครับเขาให้อิสตันบูลต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับก็ถ้าเกิดดูแล้วจริงๆเรื่องของชื่อชั้นทีมก็ถือว่า อ่าไปทางฝั่งอิสตันบูลที่ค่อนข้างดูดีกว่านะครับผมแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาในช่วงอุ่นเครื่องก็ทำได้ดีนะครับสี่เกมที่ผ่านมาชนะสามเสมอหนึ่ง ไม่แพ้ใครแล้วก็ไม่เสียประตูเลยนะครับผลงานค่อนข้างเข้าตาเลยทีเดียว ปีนี้เป็นการมาเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ครั้งแรกของพวกเขาด้วยนะครับส่วนเนตันยาครับก็มาเล่น รายการนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่า อุ่นเครื่อง มีอยู่หนึ่งเกมก็ทำได้ดีนะครับชนะมาแล้วก็เกมล่าสุดเป็นฟุตบอลโตโต้คัพของอิสราเอลก็คว้าแชมป์มาด้วย นะครับก็ถือว่าเป็นการ เริ่มต้นที่ดีสำหรับฤดูกาลใหม่นะครับแต่เกมนี้อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดเทียบกันจริงๆปอนต่อปอนนะครับผมมองว่า อาอิสตันบูลได้เปรียบกว่ากับการเล่นในบ้านก่อนแล้วก็ชื่อชั้นดีกว่า ผู้เล่นหลายคนนี่เรารู้จักกันดีเลยนะครับก็ชื่อคุ้นหูดีไม่ว่าจะเป็นสเตฟานโอกาก้านะครับมีเอนโซคิเวลี่มีนาเซอร์ชาร์ลี่ แล้วก็มีโอซิลด้วยนะครับเพิ่งจะย้ายมาหมาดๆนะครับแล้วก็มีลูคัสบีเกรียแล้วก็อีกหลายๆคนเลยซึ่งเป็นนักเตะที่เรา คุ้นชื่ออยู่แล้วนะครับก็คิดว่าด้วยความที่ดีกรีดีกว่าผมคิดว่าวันนี้เนี่ย อิสตันบูลน่าเชียร์นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเก็บผลที่ต้องการได้ส่วนจะชนะเกินราคาหรือเปล่าอันนี้ต้องลุ้นกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมยังมองที่ อิสตันบูลละกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่โปกอนเจอบอนบี้นะครับก็เป็นตัวแทนจากโปแลนด์แล้วก็เดนมาร์กนะครับผลงานค่อนข้างจะดูดีทั้งคู่นะครับในช่วงอุ่นเครื่องรวมถึงเกมลีกนัดแรกของฤดูกาล นะครับผมก็ชนะมาทั้งคู่นะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าชื่อชั้นสูสีกันมากๆนะครับผมคิดว่าโอกาสเสมอมีสูงเลยโอเคแหละโปกอนอาจจะได้เปรียบกับการเล่นในบ้านก่อนแต่ว่าเรื่องของชื่อชั้นทีมอ่ะ อย่างที่บอกไปคือมันสูสีกันมากๆนะครับบอนบี้ถือเป็นทีมที่มีประสบการณ์ในยุโรปไม่น้อยเหมือนกันเพราะว่าเกมนี้มีโอกาสออกผลเสมอสูงมากนะครับ ราคาเปิดมาให้ทางฝั่งของโปกอนต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ผมคิดว่ามันมากเกินไปผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ให้รองที่ บอนบี้ดีกว่าเชื่อว่าวันนี้น่าจะไม่แพ้นะครับผม อ่ะสรุปแล้วสองคู่วันนี้นะครับก็ให้เลือกเชียร์ไปที่อ่าทางฝั่งของอิสตันบูลนะครับเชื่อว่าชนะได้รอลุ้นว่าจะยิงขาดหรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับส่วนคู่หนึ่งผมให้เชียร์ที่บอนบี้เชื่อว่าวันนี้ ดีกรีภาษีชื่อชั้นไม่ได้เป็นรองโปกอนผมเชื่อว่าวันนี้ ราคาเป็นรอง ศูนย์จุดห้า น่าจะผ่านได้อยู่นะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันนะครับก่อนจากกัน ย้ำอยู่ครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เว็บไซต์ของเรานะครับ SK Ball มีการปรับโฉมใหม่มีคอนเทนต์กีฬามากมายมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆในหลายๆแง่มุมนะครับก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ